ข้าพเจ้าคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ข้าพเจ้าจะบอกความจริงแก่นางเสียทีดังนั้นเย็นวันนั้นเองข้าพเจ้าคงปลอมเป็นสุรนันทะมหาดเล็กไปบ้านช่างทองและได้พบนางผู้มีในตาคมแต่หวานมีใบหน้าเอิบอิ่มน่ารักน่าถนอมอยู่เสมอ เราคงไปสนทนากันที่สวนหลังบ้านและที่ม้าหินอ่อนริมสระนั่นเอง ข้าพเจ้ามีอาการตรองอย่างลึกซึ้งไม่ล่าเริงเหมือนอย่างเคยนางเห็นอาการดังนั้นจึงถามว่า สุรนันทะท่านมีเรื่องเดือดร้อนอะไรหรือจึงดูหม่นหมองไม่สดชื่นเหมือนที่เคยเป็น แทนที่จะตอบคำถามของนางข้าพเจ้ากลับถามว่า น้องหญิงถ้าข้าพเจ้ามีฐานะเปลี่ยนแปลงไปท่านจะยังรักข้าพเจ้าอยู่หรือ นางตอบให้ข้าพเจ้าชื่นใจว่า ไม่ว่าท่านจะเป็นเศรษฐีหรือคนยากจะเป็นคนวรรณะตระกูลใดข้าพเจ้าก็คงรักท่านอย่างเดิมข้าพเจ้ามิได้รักท่านตรงที่ท่านเป็นอะไรอื่นแต่รักตรงที่ท่านเป็นสุรนันทะต่างหาก ฟังดูสิท่านเธอผู้นี้ชอบพูดสั้นๆแต่มีความหมายกินใจยิ่งนักมิได้รักท่านที่เป็นอะไรอื่นแต่รักตรงที่ท่านเป็นสุรนันทะต่างหาก ช่างเป็นถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวานและนุ่มนวลเสียนี่กะไร ความสงสารและความเห็นใจประดังขึ้นมาเต็มอกแต่ในที่สุดเห็นว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่จะปกปิดนางไว้เพราะในไม่ช้านางจะต้องทราบเรื่องทั้งหมดข้าพเจ้าจึงเล่าเรื่องทั้งสิ้นให้นางทราบ นางฟังอย่างตั้งอกตั้งใจทีแรกๆดูเหมือนจะตื่นเต้นตกใจมากแต่แล้วก็ระงับไว้ได้ตามวิสัยแห่งสตรีที่มีความอดทนและมีจริยางาม เธอลดตัวลงจากม้าหินอ่อนทำความเคารพข้าพเจ้าเยี่ยงพลเมืองที่ดีจะพึงปฏิบัติต่อเจ้าชายของตนและไม่กล้าขึ้นมานั่งร่วมแท่นอีกข้าพเจ้าต้องดึงแขนนางขึ้นมาพร้อมด้วยพูดว่า ไหนบอกว่ารักข้าพเจ้าตรงที่เป็นสุรนันทะมิใช่เพราะวรรณะตระกูลใด แต่เวลานี้ นางพูดเงยหน้ามองข้าพเจ้ามีน้ำตาเอ่อที่เบ้าตาทั้งสอง พระองค์มิใช่สุรนันทะแต่เป็นเจ้าชายจตุรงคพลรัชทายาทแห่งหัตตินาปุระนคร หม่อมฉันเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาเท่านั้นหม่อมฉันไม่กล้าอาจเอื้อมนั่งร่วมแท่นกับพระองค์ขอให้หม่อมฉันเป็นพลเมืองที่ดีของพระองค์เถิด ข้าพเจ้าไม่ยอมปล่อยมือนางและขอร้องวิงวอนให้นางนั่งบนม้าหินอ่อนอย่างเดิมสนทนากันอย่างเดิมต้องใช้เวลาวิงวอนเสียนานนางจึงยอมและข้าพเจ้าก็พูดปลอบใจนางว่าถึงจะเป็นอย่างไรอย่างไรข้าพเจ้าคงรักนางไม่สั่งซาคนเดียวที่ข้าพเจ้าขอมอบดวงใจทั้งหมดให้ไว้คือนางนั่นเองและข้าพเจ้าก็พูดเพิ่มเติมว่า น้องรักความสุขของข้าพเจ้าทั้งหมดรวมอยู่ที่ท่านข้าพเจ้าจะสุขหรือทุกข์ก็อยู่ที่ท่านแต่ผู้เดียวถ้าท่านโกรธและเกลียดข้าพเจ้าเมื่อใดข้าพเจ้าจะมีความทุกข์เมื่อนั้นตราบใดที่ท่านยังรักข้าพเจ้าอยู่ข้าพเจ้าเชื่อว่าข้าพเจ้ามีความสุขสุขเพราะระลึกว่าข้าพเจ้าเป็นคนรักของท่านไม่ว่าจะลำบากยากเข็ญหรือตกอยู่ณแห่งหนตำบลใดข้าพเจ้าขอยึดเอาความรักของท่านเป็นที่พึ่งทางจิตขอให้ความรักของท่านเป็นเพื่อนใจของข้าพเจ้าอยู่ตลอดไปข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าขอรักท่านแต่ผู้เดียวสำหรับดวงใจรักนั้นข้าพเจ้าขอมอบให้ท่านจนหมดสิ้นถ้าข้าพเจ้าจะต้องอภิเษกสมรสกับผู้อื่นก็ขอให้ท่านเข้าใจว่าข้าพเจ้าจำใจต้องทำเพราะเกรงพระทัยของพระชนกนาถผู้มีพระคุณล้นเกล้าต่อข้าพเจ้าหน้าที่นั้นข้าพเจ้าไม่อยากให้บกพร่องสำหรับหัวใจเป็นสิทธิของข้าพเจ้าแต่ผู้เดียวข้าพเจ้าขอมอบดวงใจดวงนี้ไว้ในความคุ้มครองของท่านด้วย สาวน้อยได้โอนอ่อนผ่อนตามคำพูดและอาการของข้าพเจ้าทำให้นางสงสารอย่างจับจิตประดุจอสรพิษงูเหลือมลายถูกผูกมัดรัดกายด้วยใยกล้วยตานีก็พลันนอนสงบนิ่งจุดอ่อนของมวลนาลีอยู่ตรงที่เว้าวอนด้วยคำหวานให้เกิดสงสารและเห็นใจอีกประการหนึ่งเล่านางรู้สึกว่าวันเวลาที่จะพบกันอย่างนี้เหลืออยู่น้อยเต็มทีแล้วความพลัดพรากจะมาถึงในไม่ช้าจึงตามใจข้าพเจ้าเสมือนเพชฌฆาตตามใจนักโทษประหารในวันสุดท้าย องค์ชายนางพูดข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนได้ยินเสียงสะท้อนจากภูเขาหม่อมฉันไม่มีหัวใจจะรักใครได้อีกแล้วนอกจากองค์ชายเพียงผู้เดียวผู้เดียวเท่านั้น น้องหญิงข้าพเจ้าพูดขอให้ข้าพเจ้าเรียกท่านว่าน้องหญิงเถิดเป็นคำที่ไพเราะนุ่มนวลข้าพเจ้าขอสัญญาอีกครั้งว่าข้าพเจ้าขอมอบดวงใจดวงนี้ให้แก่น้องหญิงเพียงผู้เดียวความรักของข้าพเจ้าที่มีต่อน้องหญิงนั้นมากล้นเกินที่จะสรรหาคำใดมาพูดให้เหมือนความรู้สึกของดวงใจได้ ขอให้น้องหญิงรับทราบไว้ว่าความรักทั้งหมดที่ข้าพเจ้ามีต่อสิ่งใดๆในโลกนี้เมื่อนำมารวมกันแล้วยังไม่เท่าความรักข้าพเจ้าที่มีต่อน้องหญิงเลยถ้าข้าพเจ้าจำต้องแต่งงานกับหญิงอื่นก็เป็นเพราะความรู้สึกกตัญญูในโอวาทของสมเด็จพระราชบิดาผู้มีพระคุณล้นเกล้าแต่ความรักของข้าพเจ้าได้มอบให้น้องหญิงหมดแล้วการแต่งงานจึงเป็นเพียงหน้าที่ส่วนความปรารถนาแห่งดวงใจนั้นเป็นเรื่องที่ใครบังคับกันไม่ได้ ขอขอบคุณองค์ชายที่กรุณาประทานเกียรติให้หม่อมฉันมากถึงป่านนี้ชาตินี้หม่อมฉันอาภัพอับโชคสิ่งที่หม่อมฉันต้องการมักไม่ค่อยได้แต่สิ่งที่พยายามหลีกหนีจะมีมาหาอยู่เสมอเสมอเพียงได้สดับพระดำรัสขององค์ชายเท่านี้หม่อมฉันก็ชื่นใจแล้วอย่างน้อยเกิดมาชาติหนึ่งก็มีคนที่รักหม่อมฉันจริงๆและผู้นั้นเป็นผู้สูงศักดิ์ต่อไปภายหน้าจะเป็นจอมคนในแผ่นดิน สำหรับความรักของหม่อมฉันที่มีต่อองค์ชายนั้นได้ขึ้นถึงที่สุดแล้วจะไม่ขึ้นและไม่ลดอีกคงจะรักษาอยู่ในระดับนี้ความสุขของหม่อมฉันอยู่ที่ได้รักองค์ชายและทราบว่าองค์ชายรักหม่อมฉันเหมือนกัน นางพูดเท่านี้แล้วก็ก้มหน้านิ่ง ความสุขของข้าพเจ้าก็อยู่ที่ได้รักน้องหญิงและทราบว่าน้องหญิงก็รักข้าพเจ้าตอบข้าพเจ้าไม่ต้องการอะไรอีกแล้วราชสมบัติในปัตตภีมณฑลนี้รวมกันยังไม่มีค่าเท่าน้องหญิงข้าพเจ้าไม่ปรารถนาสิ่งใดๆที่ไม่มีน้องหญิงรวมอยู่ด้วย วิมลมานเงยหน้าขึ้นแววแห่งปิติฉายออกมาจากใบหน้าและแววตาของนาง แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีน้ำตาพลั่งพลายออกมาจากที่เบ้าตาทั้งสองแต่ไม่ประหลาดเลยใช่ไหมท่านผู้หญิงนั้นดีใจก็ร้องไห้เสียใจก็ร้องไห้เหมือนผู้ชายส่วนใหญ่ดีใจก็ดื่มเมลัยเสียใจก็ดื่มสุราเลยไม่รู้ว่าเขาดื่มเพราะดีใจหรือเสียใจกันแน่ทำงานเหนื่อยมากก็ดื่มสุราอ้างว่าเพื่อบำบัดความละหวยให้ส่างซาเมื่อว่างเกินไปก็ดื่มสุราโดยอ้างว่าไม่ทราบว่าจะทำอะไร ข้าพเจ้าประคองเธอให้ซบลงที่แผ่นอกเหมือนพ่อนกหรือแม่นกกางปีกออกปกป้องลูกน้อยซึ่งสั่นสะท้านเพราะลมหนาว สาวน้อยธิดาช่างทองผู้มีนามว่าวิมลมานมีอาการเหมือนคนเริ่มจับไข้อย่างนี้เองดรุณีวัยกำดัดผู้ไม่เคยรู้สัมผัสเชิงชู้สาวย่อมรู้สึกร้อนๆหนาวๆเมื่อถูกชม ข้าแต่ท่านผู้บำเพ็ญตบะเรื่องของข้าพเจ้าถ้าจะเล่าให้ค่อนข้างละเอียดท่านจะต้องทนฟังถึงสองหรือสามคืนเวลานี้ก็จวนจะถึงกึ่งมัชฌิมยามแล้วข้าพเจ้าปรารถนาให้ท่านพักผ่อนบ้างจึงขอเล่าอย่างรวบลัดว่าข้าพเจ้าและวิมลมานต่างสัญญาว่าจะรักกันแม้จะครองกันแต่เพียงใจก็ตาม ในที่สุดพิธีมงคลอภิเษกสมรสของข้าพเจ้ากับเจ้าหญิงจุฬาลักษณ์แห่งสาคละนครก็มาถึง พิธีมโหฬารปานว่าจะมีมหรสพทั่วแคว้นปัญจาละ ประชาชนในชนบทมากหลายเดินทางมาสู่นครหลวงหัตตินาปุระเพื่อชมพิธีอภิเษก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อชมเจ้าหญิงจุฬาลักษณ์ผู้มีนามกระเดื่องว่างามเลิศปานนางฟ้า ธงทิวปลิวไสวมีไฟหลากสีห้อยระยะทุกถนนหนทางประดับประดาอย่างวิจิตรเพลิดเพลินมีเสียงชัยโยโห่ร้องแสดงความยินดีปรีดาอยู่เป็นระยะระยะ ความงดงามอำไพพรรณในวันอภิเษกสมรสของข้าพเจ้านั้นสุดที่จะนำมาพรรณนาได้ขอให้ข้าพเจ้าเล่าข้ามไปเถิดแต่สิ่งหนึ่งซึ่งข้าพเจ้าเล่าข้ามไม่ได้คือความสงสารและเห็นใจวิมลมาน ในขณะที่คนทั้งหลายกำลังสนุกสนานกันนั้นใครเล่าจะซึมเศร้าและหงอยเหงาเปล่าเปลี่ยวเท่าวิมลมานและข้าพเจ้าเองก็ไม่มีอารมณ์อันบรรเจิดเฉิดฉายเยี่ยงคู่สมรสอื่นๆแม้จะพยายามอำพรางกิริยาให้ล่าเริงสักเพียงใดก็ไม่สำเร็จ ท่านผู้บำเพ็ญตบะ ข้าพเจ้ามิได้ถือวิมลมานเป็นเพียงเพื่อนอารมณ์แต่ข้าพเจ้าถือเธอเป็นเพื่อนใจเมื่อขาดเธอเสียแล้วจิตใจของข้าพเจ้าจะเป็นประการใดขอท่านได้โปรดตรองดูเถิด เจ้าหญิงจุฬารัตน์เป็นสตรีที่สวยงามสมคำเลื่องลือนอกจากนี้ยังมีพระอัธยาศัยงามน่ารักแต่ความรักของข้าพเจ้าได้มอบให้ธิดาช่างทองหมดหัวใจเสียแล้วประกอบกับความสงสารที่คิดว่าเธอระทมเศร้าสักปานใดในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยแล้วทำให้ข้าพเจ้าเห็นการเอาอกเอาใจของเจ้าหญิงจุฬารัตน์เป็นเรื่องรำคาญถ้าเจ้าหญิงจุฬารัตน์สนิทสนมกับข้าพเจ้าอย่างน้องข้าพเจ้าจะรักน้องคนนี้เป็นที่สุดรักอย่างน้องนะท่าน ข้าพเจ้าอยู่ร่วมด้วยเจ้าหญิงจุฬารัตน์เป็นเวลาสองปีท่ามกลางความนิยมชมชื่นของสมเด็จพระราชบิดาและพระประยูรญาติแต่ด้วยความหงอยเหงาเปล่าเปลี่ยวของข้าพเจ้าเราไม่มีโอรสหรือธิดาด้วยกันเลยคราวนี้ผู้ใหญ่ก็เดือดร้อนอีกแต่ข้าพเจ้าไม่เดือดร้อน วันหนึ่งเมื่อตะวันบ่ายคล้อยไปมากแล้วเราทั้งสองหมายถึงเจ้าหญิงและข้าพเจ้าก้าวลงสู่อุทยานเพื่อพักผ่อนและเดินเล่นเย็นๆใจ ในขณะที่เดินมาถึงพุ่มไม้แห้งแห่งหนึ่งงูใหญ่เลื้อยออกมาเจ้าหญิงตกพระทัยมากจนสุดจะยับยั้งเธอวิ่งหนีงูและบังเอิญพระชงไปกระแทกเข้ากับแง่หินก้อนหนึ่งซึ่งวางไว้เป็นรูปต่างๆประดับแอ่งน้ำในอุทยานเป็นบาดแผลเพียงเล็กน้อยพระโลหิตไหลซึมออกมาข้าพเจ้าประคองนางและนำกลับสู่พระราชฐาน ต่อมาบาดแผลเพียงเล็กน้อยนั้นค่อยขยายโตขึ้นแผลลึกลงไปลึกลงไปทีละน้อยแพทย์หลวงพยายามรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายความเจ็บปวดรวดร้าวเพิ่มทวีขึ้นทุกวันปากแผลเริ่มเขียวและขอบแผลแห้งความทุกข์ทรมานแห่งเจ้าหญิงจุฬารัตน์ทำให้ข้าพเจ้าปวดร้าวใจไปด้วยวิมลมานทราบข่าวนี้วิตกกังวลยิ่งนักเธอขออนุญาตเข้าเยี่ยมเจ้าหญิงด้วยความห่วงใย ดูสิท่านน้ำใจแห่งวิมลมานซึ่งข้าพเจ้ามอบความรักให้เธอไม่ผูกพยาบาทแม้ในสตรีซึ่งมาแย่งคนรักของตนในที่สุดเจ้าหญิงจุฬารัตน์ก็สิ้นพระชนม์ด้วยโรคนี้ การสิ้นพระชนม์ของเจ้าหญิงจุฬารัตน์ทำให้เกิดความสะเทือนใจแก่ข้าพเจ้าอย่างมากแม้ข้าพเจ้าจะมิได้รักนางอย่างที่รักวิมลมานแต่ความสงสารในดวงจิตก็มีมากอยู่ท่านเอ๋ยแม้แต่สุนัขที่มันจงรักภักดีต่อเราเราก็ยังอดสงสารมันไม่ได้แล้วมนุษย์ที่เพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติเมื่อมาจงรักภักดีเราจะไม่มีน้ำใจนึกถึงเขาบ้างเทียวหรือตลอดเวลาที่นางมีกำลังกายอ่อนลงอ่อนลงนั้นแววพระเนตรฉายแต่ความภักดีออกมาอย่างชัดเจนข้าพเจ้าอยู่เฝ้าใกล้พระนางตลอดเวลาคอยปลอบพระทัยแต่พระนางก็ดูเหมือนจะทรงทราบดีว่าความรักที่ข้าพเจ้ามีต่อพระนางนั้นน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับความรักและภักดีที่พระนางมีต่อข้าพเจ้า พระนางพร่ำลำพันถึงแต่ชื่อของข้าพเจ้าเสมือนเป็นเทพเจ้าประจำองค์อนิจจาจุฬารัตน์ถ้าเธอมาก่อนวิมลมานเธอจะได้รับความรักจากข้าพเจ้ามิใช่น้อยแต่เธอเข้ามาเมื่อหัวใจของข้าพเจ้าไม่ว่างเสียแล้ว เวลาล่วงไปหกเดือนข้าพเจ้ากราบทูลสมเด็จพระราชบิดาเพื่อขอพระบรมราชานุมัติทำการอภิเษกสมรสกับวิมลมาน พระองค์ทรงอนุญาตแม้จะไม่สู้เต็มพระทัยนักก็ตาม ตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาข้าพเจ้าและวิมลมานมิได้พบกันเลยแต่ความรักของเรายังคงแนบสนิทดังเดิมเมื่อเจ้าหญิงจุฬารัตน์สิ้นพระชนม์แล้วข้าพเจ้าและวิมลมานจึงได้พบกันความสุขสดชื่นกลับมาสู่ดวงใจของเราทั้งสองอีกครั้งหนึ่ง เราไม่ได้ดีใจในการจากไปของเจ้าหญิงจุฬารัตน์เลยแต่เราพอใจที่ได้มีโอกาสสมาคมกันอย่างที่เคยมา ระยะเวลาสองปีเศษทำให้วิมลมานเป็นผู้ใหญ่ขึ้นและเคร่งขรึมไปมากไม่ล่าเริงเหมือนก่อนแต่ยังคงอ่อนหวานนุ่มนวลอย่างเดิม เมื่อวิมลมานเข้าอยู่ในพระราชวังแล้วโดยพระบรมราชานุมัติของสมเด็จพระราชบิดาสถาปนาให้เธอเป็นเจ้าหญิงวิมลมานรู้สึกเธอมีความสุขขึ้นและสดใสยิ่งขึ้นแต่เรื่องหนึ่งซึ่งทำความลำบากใจแก่ข้าพเจ้าอยู่เสมอคือการประชดประชันกระทบกระแทกเสียดสีจากพระญาติพระวงศ์ซึ่งยังคงฝังพระทัยแน่นอยู่เรื่องเชื้อสายสกุลวงศ์ เนื่องจากวิมลมานอยู่ในพระราชวังเสียนานเสวยแต่ของซึ่งคุ้นแต่กับลิ้นชาววังบางครั้งจึงอยากเสวยอาหารซึ่งปรุงอย่างธรรมดาเหมือนอย่างที่เคยลิ้มรสเมื่ออยู่บ้านช่างทองบ้างก็สั่งคนห้องเครื่องให้ปรุงอย่างที่เธอปรารถนาพร้อมทั้งบอกวิธีไปให้เสร็จเมื่อต่อหน้าเขาก็รับคำและเคารพนบนอบดีแต่พอลับหลังจึงแอบเอาไปซุบซิบนินทากันว่าเป็นชาติไพร่ปรุงอาหารให้กินดีๆไม่อยากกินอยากกินของเลวๆคนชาติไพร่จะยกขึ้นมาอย่างไรก็ไม่วายดิ้นรนลงไปหาที่ต่ำอีกพูดไปด่าว่าเสียดสีไปพร้อมด้วยออกนามเจ้าหญิงอันเป็นที่รักของข้าพเจ้า บังเอิญวันหนึ่งขณะที่คนห้องเครื่องกำลังพูดกันอยู่นั้นข้าพเจ้าและวิมลมานมีธุระบางอย่างที่จะต้องเดินผ่านทางห้องเครื่องไปได้ยินเสียงนั้นอย่างชัดเจนข้าพเจ้าถึงกับตกตะลึงไม่นึกว่าจะได้ยินคำพูดอย่างนี้จากคนห้องเครื่อง วิมลมานเม้มริมฝีปากแน่นเหมือนจะข่มความรู้สึกเร่าร้อนให้จมหายลงไป ข้าพเจ้าเรียกคนห้องเครื่องออกมาพบและสั่งให้ทำอาหารอย่างที่วิมลมานสั่งให้ข้าพเจ้าเป็นเวลาเจ็ดวันและทุกๆมื้อด้วย วิมลมานเดินต่อไปไม่ไหวจึงกลับเข้าห้องด้วยดวงใจที่เต็มไปด้วยโทมนัสเธอฟุบลงที่หมอนและร้องไห้ เพื่อนที่ปลอบใจผู้หญิงได้เสมอเมื่อประสบทุกข์โทมนัสอย่างรุนแรงคือน้ำตา ข้าพเจ้าปลอบเธอขอร้องเธอไม่ให้ถือคำพูดพล่อยๆของหญิงพวกนั้น หม่อมฉันอยากกลับไปอยู่บ้านจะอย่างไรอย่างไรมันก็เคยให้ความสุขแก่หม่อมฉันมาตั้งแต่น้อยคุ้มใหญ่ถ้าหม่อมฉันรักพระองค์น้อยกว่านี้หม่อมฉันคงไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนี้สิ่งเดียวที่คอยปลอบใจหม่อมฉันให้มีความสุขอยู่บ้างคือความรักความถนอมของพระองค์ความรักมันทำให้ความทรมานทั้งสมหวังและผิดหวังเมื่อความรักสมหวังแล้วเรื่องก็น่าจะจบแต่เรื่องของโลกช่างมากเสียจริงนางพูดด้วยเสียงสะอื้น อดทนหน่อยที่รักข้าพเจ้าปลอบโยนโอกาสแห่งความสุขอย่างแท้จริงของเราทั้งสองคงมีสักวันหนึ่งเป็นแน่แท้ความรักมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวของมันเรายึดมั่นในความรักและรักษาความสุจริตไว้และมันจะค่อยๆทำลายอุปสรรคสิ่งกีดขวางไปได้เอง อีกสองปีที่ข้าพเจ้าอภิเษกสมรสกับวิมลมานแต่ไม่ปรากฏร่องรอยว่าจะมีโอรสหรือธิดาเลยคราวนี้ข้าพเจ้าเดือดร้อนกังวลมากวิมลมานก็เดือดร้อนไม่น้อยกว่าข้าพเจ้า สมเด็จพระราชบิดาก็เร่งเร้าอยู่เสมอว่าถ้าวิมลมานไม่สามารถมีโอรสได้ก็จะหาสตรีอื่นมาให้ข้าพเจ้าเพื่อมีโอรสสืบสันตติวงศ์แต่พอย่างเข้าปีที่สามวิมลมานก็ตั้งครรภ์นำความปิติปราโมทย์มาให้ข้าพเจ้าอย่างใหญ่หลวง พวกเราส่วนใหญ่ยังเชื่อกันอยู่ว่าผู้ไม่มีบุตรเมื่อตายแล้วจะต้องตกนรกขุมปุตตะข้าแต่ท่านผู้บำเพ็ญพรตในเรื่องนี้ท่านหรือศาสดาของท่านมีความคิดเห็นอย่างไร ดูก่อนราชกุมารพระอานนท์กล่าวตอบ บุคคลบางพวกเดือดร้อนเพราะไม่มีบุตรบางพวกเดือดร้อนเพราะมีบุตรมากเกินไปบางพวกถือว่าผู้มีบุตรย่อมได้รับความบันเทิงใจเพราะบุตรผู้มีโคย่อมได้รับความบันเทิงเพราะโคบุคคลจะบันเทิงได้ก็เพราะมีสิ่งยึดถือเมื่อไม่มีสิ่งยึดถือความบันเทิงเริงใจก็ไม่มีผู้มีโคย่อมเศร้าโศกเพราะโคบุคคลย่อมเศร้าโศกเพราะมีสิ่งยึดมั่นถือมั่นเมื่อปล่อยวางได้แล้วไม่ยึดมั่นถือมั่นความทุกข์ก็ไม่มีความโศกก็สิ้นสูญ พระอานนท์กล่าวจบพระราชกุมารจตุรงคพลมีพระพักตรองอยู่คู่หนึ่งแล้วเล่าต่อไปว่า ข้าแต่ท่านผู้บำเพ็ญตบะเมื่อวิมลมานมีครรภ์ได้เจ็ดเดือนเธอสุบินนิมิตประหลาดคือสุบินว่าเธอได้เสวยแผ่นดินในแคว้นปัญจาละและแคว้นใกล้เคียงหมดถึงกระนั้นก็ยังไม่อิ่มยังอยากเสวยอีกโหราจารย์ทำนายว่าพระนางจะมีโอรสเป็นชายและโอรสนั้นประสูติมาเพื่อจะเผาผลาญแผ่นดินให้วอดวายแต่มีวิธีแก้อยู่อย่างหนึ่งคือให้พระนางไปประสูติในป่าใกล้แม่น้ำคือป่านั้นจะต้องริมแม่น้ำด้วย สมเด็จพระราชบิดาทรงทราบข่าวนี้ด้วยความหนักพระทัยแต่ทรงให้ปฏิบัติตามที่โหราจารย์ทำนายประการหนึ่งอยู่ที่พระองค์ไม่สู้จะโปรดวิมลมานเป็นทุนอยู่แล้วคราวนี้ข่าวก็แพร่สะพัดไปว่าวิมลมานเป็นกาลีบ้านกาลีเมืองจะมีโอรสมาเผาผลาญแผ่นดินทั้งนี้เทวดาประจำเสวตฉัตรคงจะลงโทษเพราะวิมลมานไม่มีเลือดกษัตริย์เป็นหญิงธรรมดา เมื่อวิมลมารจำต้องออกจากพระนครไปอยู่ป่าข้าพเจ้าก็ต้องไปด้วยข้าพเจ้าออกมาสำรวจสถานที่และพอใจที่ซึ่งท่านและข้าพเจ้ากำลังอาศัยอยู่เวลานี้ มหาดเล็กของข้าพเจ้าผู้จงรักภักดีได้ช่วยกันปลูกสร้างกระท่อมและแผ้วถางทางพอสบายวิมลมารรู้สึกมีความสุขมากขึ้นเมื่อมาอยู่ในป่าเสียได้ เมื่อวิมลมารประสูติพระโอรสแล้วเรื่องจึงแจ่มแจ้งขึ้นมาว่าเรื่องที่โหรทำนายว่าลูกของข้าพเจ้าจะเกิดมาเพื่อเผาผลาญแผ่นดินนั้นเป็นเรื่องการยุยงของผู้ซึ่งเกลียดชังวิมลมารอย่างที่สุดและให้สินบนโหราจารย์อย่างมาก สมเด็จพระราชบิดารับสั่งว่าเมื่อประสูติแล้วให้เสด็จกลับนครแต่ทั้งข้าพเจ้าและวิมลมารตกลงใจจะไม่กลับเสียแล้วเราพอใจด้วยความสุขอย่างสงบในป่านี้ ข้าพเจ้าเคยพบฤาษีผู้สำเร็จวิชาชั้นสูงสามารถดูอนาคตได้เหมือนมองเห็นภาพในกระจกใสและเล่าเรื่องสุบินนิมิตของวิมลมารให้ท่านทราบท่านพูดว่าความจริงจะกลับตรงกันข้ามที่โหรทำนายคือลูกชายของข้าพเจ้าจะเป็นใหญ่เป็นโตในกาลภายหน้าจะนำความรุ่งเรืองมาสู่แคว้นปัญจาละและแคว้นใกล้เคียงโดยวิธีซึ่งไม่เคยมีกษัตริย์องค์ใดเคยทำมาก่อนเลย ข้าแต่ท่านผู้บำเพ็ญตบะพระราชกุมารตรัส ข้าพเจ้าเบื่อนครหลวงเบื่อความวุ่นวายสับปรับของสังคมความแข่งแย่งชิงดีและใส่ร้ายป้ายสีสังคมซึ่งมุ่งมั่นแต่จะแสวงประโยชน์ของตนโดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของใครอื่นเลยข้าพเจ้าถือเป็นโชคของชีวิตอย่างใหญ่หลวงที่ได้อาศัยอยู่ณที่นี้ข้าพเจ้ามีความสุขเพราะไม่ต้องเป็นทาสใครเป็นอิสระอย่างแท้จริงความจริงมีอีกหลายแง่หลายมุมที่ข้าพเจ้าปรารถนาจะเล่าสู่ท่านฟังแต่เวลาก็ล่วงเลยมาแล้วข้าพเจ้าใคร่จะฟังโอวาทจากท่านผู้ทรงศีลพอเป็นมงคลแก่โสตและเป็นอาภรณ์ประดับใจราชกุมารตรัสดังนี้แล้วประทับเฉยอยู่ ปลายปัจฉิมยามแล้วแสงจันทร์สลัวส่องเข้ามาทางหน้าต่างมองออกไปภายนอกเห็นเงาไม้ซึ่งอยู่ไกลตะคุ่มตะคุ่มเสียงไก่ป่าขันเจ้ยแจ้ววิเวกวังเวงเสียงน้ำค้างตกถูกใบไม้เมื่อพระพายพัดผ่านเป็นครั้งคราวดังเปาะเปาะพระพุทธอนุชาผู้ประเสริฐกระชับอุตราสงให้แนบกายแล้วกล่าวว่า ราชกุมารพระศาสดาของข้าพเจ้าตรัสไว้ว่าไม่มีความสุขใดเสมอด้วยความสงบ ความสุขชนิดนี้สามารถหาได้ในตัวเรานี้เองตราบใดที่มนุษย์ยังวิ่งวุ่นแสวงหาความสุขจากที่อื่นเขาจะไม่พบความสุขที่แท้จริงเลยมนุษย์ได้สรรสร้างสิ่งต่างๆขึ้นเพื่อล่อตัวเองให้วิ่งตามแต่ก็ตามไม่ทันการแสวงหาความสุขโดยปล่อยใจให้ไหลเลื่อนไปตามอารมณ์ที่ปรารถนานั้นเป็นการลงทุนที่มีผลไม่คุ้มเหนื่อยเหมือนบุคคลลงทุนวิทน้ำในบึงใหญ่เพื่อต้องการปลาเล็กๆเพียงตัวเดียว มนุษย์ส่วนใหญ่มัววุ่นวายอยู่กับเรื่องกามเรื่องกินและเรื่องเกียรติจนลืมนึกถึงสิ่งหนึ่งซึ่งสามารถให้ความสุขแก่ตนได้ทุกเวลาสิ่งนั้นคือดวงจิตที่ผ่องแผ้วเรื่องกามเป็นเรื่องที่ต้องดิ้นรนเรื่องกินเป็นเรื่องที่ต้องแสวงหาและเรื่องเกียรติเป็นเรื่องที่ต้องแบกไว้เมื่อมีเกียรติมากขึ้นภาระที่จะต้องแบกเกียรติเป็นเรื่องใหญ่ยิ่งของมนุษย์ผู้หลงว่าตนเจริญแล้วในหมู่ชนที่เพิ่งมองแต่ความเจริญทางด้านวัตถุนั้นจิตใจของเขาเล่าร้อนอยู่ตลอดเวลาไม่เคยประสบความสงบเย็นเลยเขายินดีที่จะมอบตัวให้จมอยู่ในคาวของโลกอย่างหลับหูหลับตาเขาพากันบ่นว่าหนักและเหน็ดเหนื่อยพร้อมๆกันนั้นเขาได้แบกก้อนหินวิ่งไปบนถนนแห่งชีวิตอย่างไม่รู้จักวางราชกุมารเอ๋ยคนในโลกส่วนใหญ่เต็มไปด้วยความกลับกอกและหลอกลวงหาความจริงไม่ค่อยได้แม้แต่ในการนับถือศาสนา ด้วยอาการดังกล่าวนี้โลกจึงเสมือนละงมอยู่ด้วยพิษไข้อันเรื้อรังตลอดเวลาภายในอาคารที่มหึมาประดุจปราสาทแห่งกษัตริย์มีลมพัดเย็นสบายแต่สถานที่เหล่านั้นมักบรรจุเต็มไปด้วยคนซึ่งมีจิตใจเล่าร้อนเป็นไฟอยู่เป็นอันมากภาระอย่างนั้นจะมีความสุขสู้ผู้มีใจสงบอยู่โคนไม้ได้อย่างไรราชกุมารการแสวงหาทางออกอย่างท่านนี้เป็นเรื่องประเสริฐแท้การแข่งแย่งกันเป็นใหญ่เป็นโตนั้นในที่สุดทุกคนก็รู้เองว่าเหมือนแย่งกันเข้าไปกอดกองไฟมีแต่ความรุ่มร้อนกระวนกระวายเสนาบดีดื่มน้ำด้วยภาชนะทองคำกับคนจนๆดื่มน้ำด้วยภาชนะที่ทำด้วยกะลามะพร้าวเมื่อมีความพอใจย่อมมีความสุขเท่ากันความจริงมันอยู่ที่คุณภาพของน้ำไม่ใช่อยู่ที่คุณภาพของภาชนะนี่เป็นข้อยืนยันว่าความสุขนั้นอยู่ที่ความรู้สึกทางใจเป็นสำคัญอย่างท่านอยู่ที่นี่มีแต่ความพอใจแม้กระท่อมจะมุงด้วยใบไม้ท่านก็มีความสุขกว่าอยู่ในพระราชฐานอันโออาแน่นอนทีเดียวคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมิใช่คนใหญ่คนโตแต่เป็นคนที่รู้สึกว่าชีวิตของตนมีความสุขสงบเยือกเย็นปราศจากความเล่าร้อนกระวนกระวายราชกุมารท่านลองเลือกดูเถิดจะเอาอย่างไหนคือคนพวกหนึ่งต่ำต้อยกว่าแต่มีความสุขมากกว่าอีกพวกหนึ่งยิ่งใหญ่กว่าแต่มีความสุขน้อยกว่า ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าต้องเลือกเอาประการแรกคือต่ำต้อยกว่าแต่มีความสุขมากกว่า ราชกุมารลาภและยศนั้นเป็นเหยื่อของโลกที่น้อยคนนักจะสละและวางได้หรือได้แล้วจะไม่เมาจึงมีเรื่องแย่งลาภและยศกันอยู่เสมอเหมือนปลาที่แย่งเหยื่อกันกินแต่หารู้ไม่ว่าเหยื่อนั้นมีเบ็ดเกี่ยวอยู่ด้วยหรือเหมือนไก่ที่แย่งไส้เดือนกันจิกตีกัน ทำลายกันจนพินาศกันไปทั้งสองฝ่ายน่าสังเวชสลดจิตยิ่งนักถ้ามนุษย์ในโลกนี้ลดความโลภลงมีการเผื่อแผ่เจือจุนอบอุ้มอารีถ้าเขาลดโทสะลงมีความเห็นอกเห็นใจกันมีเมตตากรุณาต่อกันและลดโมหะลงไม่หลงงมงายใช้เหตุผลในการตัดสินปัญหาและดำเนินชีวิตโลกนี้จะน่าอยู่อีกมากแต่ช่างเขาเถิดหน้าที่โดยตรงและเร่งด่วนของเราคือลดความโลภความโกรธและความหลงของเราเองให้น้อยลงแล้วจะประสบความสุขความเยือกเย็นขึ้นมากเหมือนคนลดไข้ได้มากเท่าใดความสบายกายก็มีมากขึ้นเท่านั้น ขณะนั้นสตรีผู้หนึ่งเดินมาหน้ากระท่อมเธอจูงมือเด็กน้อยคนหนึ่งมาด้วยเขาเข้ามาใกล้และนมัสการพระพุทธอนุชา พระราชกุมารจตุรงคพลจึงแนะนำขึ้นว่า ท่านผู้บำเพ็ญตบะนี่คือวิมลมานภรรยาของข้าพเจ้าและนี่คือบุตรน้อยของข้าพเจ้า ทั้งสองนมัสการพระอานนท์อีกครั้งหนึ่งเจ้าชายจึงตรัสถามต่อไปว่าท่านผู้เจริญนามและประวัติความเป็นมาของข้าพเจ้าท่านก็ทราบตลอดแล้วทำไฉนข้าพเจ้าจะได้ทราบนามของท่านบ้างสำหรับเรื่องราวของท่านถ้าท่านยังไม่รีบจาริกไปที่อื่นข้าพเจ้าคงได้ฟังในวันพรุ่งนี้ ราชกุมารอาตมาภาพมีนามว่าพระอานนท์อนุชาแห่งพระมหาสมณโคดมสากยมุนีออกบวชจากสากยะตระกูล พระราชกุมารและวิมลมารแสดงอาการตื่นเต้นยินดีเป็นที่ยิ่งก้มลงกราบอีกครั้งหนึ่งแล้วตรัสว่าท่านผู้ประเสริฐเป็นลาภและเป็นมงคลอันสูงยิ่งสำหรับข้าพเจ้าที่มงคลบาทของท่านผู้ประเสริฐเหยียบย่างลงณบริเวณกระท่อมนี้ข้าพเจ้ารู้จักนามและเกียรติคุณของท่านดีอยู่แล้วแต่ยังไม่เคยเห็นองค์จริงเท่านั้นตั้งแต่บัดนี้จวบจนสิ้นลมปราณข้าพเจ้าทั้งสองขอถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่ระลึกเป็นผู้นำทางในการดำเนินชีวิตของข้าพเจ้าหลักคำสอนในศาสนานี้ช่างเพียบพร้อมไปด้วยเหตุผลและตรงไปตรงมาดีเหลือเกิน พระพุทธอนุชาอนุโมทนาต่อเจ้าชายและครอบครัวพร้อมด้วยอวยพรให้มีความสุขความสงบและเมื่อเขาลากลับไปยังกระท่อมอีกหลังหนึ่งแล้วท่านก็ชักอุตราสงขึ้นคลุมกายหันศีรษะไปทางทิศอุดรนอนด้วยสีหไสยาสน์ตะแคงขวาซ้อนเท้าให้เหลื่อมกันมีสติสัมปชัญญะก้าวลงสู่นิทราลมอันสงบสงัด ลมพัดมาเบาๆแสงจันทร์สลัวยังคงสาดส่องเข้ามา มองรูปกายของพระพุทธอนุชาประดุจก้อนทองอำไพพัน ตลอดเวลาสี่สิบปีหลังพุทธปรินิพพานพระพุทธอนุชาผู้ประเสริฐเที่ยวจาริกไปโปรยปลายธรรมรัตนะเพื่อประโยชน์สุขแก่มวลชนชาวชมพูทวีปแทนองค์พระบรมศาสดาเกียรติคุณของท่านกึกก้องระบือไปทั่วพร้อมๆกันนั้นแสงสว่างแห่งพระธรรมก็ส่องฉายเข้าไปทำลายความมืดในดวงใจของประชาชนหรือประหนึ่งฝนโปรยปลายลงมาชำระล้างสิ่งโสโครกในดวงจิตคือกิเลสอาสวะน้อยใหญ่บุคคลผู้ต้องการได้รับแล้วซึ่งความสะอาดสว่างและสงบได้ลิ้มรสแห่งความสุขซึ่งเกิดจากธรรมเป็นความสุขซึ่งเลิศกว่าสุขใดๆทั้งสิ้นในโลกนี้